เทศบาลเมืองวิเชียรบุรี ตั้งอยู่ในพื้นที่ของอำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ มีพื้นที่ทั้งหมด 26.54 ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ 2 ตำบล คือ ตำบลท่าโรง และตำบลสระประดู่ เป็นเทศบาลที่มีประชากรมากที่สุดในเขตจังหวัดเพชรบูรณ์ เทศบาลเมืองวิเชียรบุรี เริ่มต้นจากการเป็นสุขาภิบาลวิเชียรบุรี ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย เรื่องการจัดตั้งสุขาภิบาลวิเชียรบุรี ลงวันที่ 15 ตุลาคม พุทธศักราช 2499 มีสถานที่ทำการอยู่ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอวิเชียรบุรี ต่อมาได้รับการเปลี่ยนฐานะเป็นเทศบาลตำบลวิเชียรบุรี ตามราชกิจจานุเบกษา ลงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2542 และยกฐานะจากเทศบาลตำบลวิเชียรบุรี เป็นเทศบาลเมืองวิเชียรบุรี ตั้งแต่วันที่ 9 พฤษภาคม พุทธศักราช 2554 และย้ายที่ทำการจากสถานที่เดิมมาเป็นภายในบริเวณศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อรองรับภารกิจของเทศบาลเมืองที่ขยายเพิ่มมากขึ้นจากเดิม เทศบาลเมืองวิเชียรบุรี ได้นำโครงการนวัตกรรมการประยุกต์ใช้ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ Geographic Information System GIS เพื่อพัฒนาระบบบริการดูแลระยะยาว ด้านสาธารณสุขสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง เทศบาลเมืองวิเชียรบุรี เข้ารับการประเมินรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี ประจำปีงบประมาณ 2564 โดยเป็นโครงการที่ดำเนินการแบบบูรณาการ ร่วมกับหน่วยงานราชการ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วไป ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการรวบรวมข้อมูลต่างๆของผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง เช่น พิกัดที่อยู่ อาการป่วยของผู้สูงอายุ เพื่อทำข้อมูลแผนที่ในระบบคอมพิวเตอร์ ให้สอดคล้องกับระบบภูมิศาสตร์ของเขตพื้นที่ เพื่อให้สามารถใช้งานได้ง่ายบน Google Map เพิ่มความสะดวกสบายและความแม่นยำในข้อมูลสำหรับอสม.และเจ้าหน้าที่ที่ดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง ในเขตเทศบาลเมืองวิเชียรบุรี โดยโครงการนี้ได้รับรางวัลนวัตกรรมดีเด่น ด้านการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ จากกรมอนามัยในปีพ.ศ. 2562 และได้เข้ารอบสุดท้ายของการประเมินรางวัลการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 พร้อมรับเงินรางวัล 400,000 บาท นอกจากนี้ เทศบาลเมืองวิเชียรบุรี ได้มีแนวความคิดในการพัฒนาระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์นี้ เชื่อมโยงกับข้อมูลของผู้ป่วย เยาวชน และผู้ด้อยโอกาส เพื่อรองรับการให้บริการชุมชนได้กว้างมากขึ้นในอนาคต ภายใต้วิสัยทัศน์ วิเชียรบุรี เมืองน่าอยู่ มุ่งสู่คุณภาพชีวิตที่ดี ประเพณีงดงาม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง เทศบาลเมืองวิเชียรบุรี จึงมุ่งเน้นการดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชนเป็นหลัก ด้วยการปรับปรุงและพัฒนาให้วิเชียรบุรีเป็นเมืองน่าอยู่ โดยการนำแนวคิดและหลักชี้วัดเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืน ไปใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนาเมือง และประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับบริบทของเมืองวิเชียรบุรี มีความมุ่งมั่นพัฒนาไปสู่เป้าหมายจนบรรลุผลสำเร็จ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เทศบาลอื่นๆ เมื่อปีพ.ศ. 2562 เทศบาลเมืองวิเชียรบุรี ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม จากการประเมินเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนระดับพื้นที่ ปีพ.ศ. 2563 ผ่านการประเมินเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนระดับประเทศ ได้รับรางวัลชมเชย เทศบาลน่าอยู่อย่างยั่งยืน
I'll send her my heart covered as a gift and hope that she'll take it into her side.
โครงการที่เทศบาลเมืองวิเชียรบุรีได้ดำเนินการภายใต้กรอบแนวความคิดเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนมาโดยตลอด คือโครงการจัดการขยะมูลฝอยในชุมชนแบบมีส่วนร่วมอย่างยั่งยืน เริ่มต้นโดยการจัดตั้งชุมชนต้นแบบขึ้น เพื่อให้ประชาชนในชุมชนได้เรียนรู้กระบวนการจัดการขยะในชุมชนร่วมกัน โดยการจัดตั้งตลาดนัดขยะชุมชนจินดารัตน์ก้าวหน้า เพื่อให้ประชาชนนำขยะรีไซเคิลที่คัดแยกจากครัวเรือนนำมาขาย ส่งเสริมให้ครัวเรือนมีการคัดแยกขยะตามประเภท โดยมีร้านรับซื้อของเก่ามารับซื้อในทุกวันอาทิตย์ที่ 2 ของเดือน โดยใช้หลักการใช้น้อย ใช้ซ้ำ นำกลับมาใช้ใหม่ หรือ TRS Reduce Reuse Recycle เพื่อสร้างจิตสำนึกและการมีส่วนร่วมในการลดขยะต้นทางของประชาชน ส่งเสริมการมีวินัยในการจัดการขยะมูลฝอยของคนในชุมชน โดยเริ่มจากการคัดแยกขยะในครัวเรือน รวมทั้งกิจกรรมต่างๆในการลด การใช้ซ้ำ และการนำกลับมาใช้ใหม่อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์ต่อชุมชน และผลที่ได้ก็คือในเดือนกรกฎาคม ปี 2560 ถึงเดือนพฤษภาคม ปี 2564 มีปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ลดลง 15,051.50 หน่วยเป็นกิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์ จากความสำเร็จที่ได้รับมานั้น เป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทุกภาครัฐ และภาคประชาชน จึงถือได้ว่าเป็นรางวัลของทุกคน และนำความภาคภูมิใจมาให้กับชุมชนและเทศบาลเมืองวิเชียรบุรีเป็นอย่างยิ่ง
She's waiting for love to be realized. I send her my heart covered as a gift, and hope that she'll take it into her side.